หอยกระจงโด่ง มากินอาหารทะเลนำกันจ้ามื้อนี้จ้า อันนี้ก็จะเป็นหอยแครง อาหารบ้านๆจ้า ท่านผู้หิว <laughs> อันนี้กุ้ง
มามาพี่น้อง
ตำบักหุ่งคือเก่านะจ้ะพี่น้อง
ไข่มันนะเออ
กุ้งไข่ไข่กุ้งไข่เลยจ้ะ หอยหวาน
อันนี้หอยหวาน บอกง่ายๆพี่น้อง ย่างเอาเด้อใครอยากกินแซ่บ
ย่างแซ่บๆนำกันจ้า น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่มะกอกคือเก่านะจ้า มากินให้ท่านผู้ชมเบิ่งไอ้ FC เบิ่งดูเจ้า
หืม
กินหยัง
เดี๋ยว
นี่แหละก็ลุงลุงโอ้ยหอยหวาน
เอานี่หอยกระจงโด่งเนี่ย เออ อันนี้
นี่บอก
นี่แซ่บโอ้ยมือเอาใส่ไปนี่
เอออันนี้เนี่ยหน้าตามัน หอยกระจงโด่งคนอื่น
ดึงออกเลย
คำแม่นใน
ดึงออกเลย
ไปเฮาก็แม่นหอยหยังก็บ้านเฮาหอยสังบ่
หอยปังไง
<laughs> หอยปังไง เออบ่น่ะ
เนี่ยแซ่บแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ยหอยนี่แซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินครับกินแล้วสิติดใจ
ทางซอยบาดเนี่ย
แผนกซอย
<laughs>
เห็นบ่คะแผนกหั่น ซอยก็คือหั่นนะจ๊ะ ภาษาอีสานนะจ๊ะ เอากินเถอะกิน เออ กินเลย มื้อนี้อนุญาตให้กินเต็มที่ บ่ต้องมือกวมไว้
โอ้กรุบกรุบ
อันนี้ก็ตำบักหุ่ง
แซ่บพี่น้อง
กินเลยเถอะ ข้อยก็สิกิน ข้อยอยากกินตำบักหุ่ง
เออนั่ง
กินได้ไหมล่ะ ให้ของเจ้าอยู่ด้วยนะ
กินแล้ว
เต็มปากเลย
คันบ่ค่อยดีก็ยากๆแน่เด้อพี่น้อง
มันต้องต้มไปเปื่อย
มันกรุบๆคักอยู่
กุ้ง กุ้งกับกุ้งไข่
มาเว้ย
แซ่บๆนำกันจ้า
อันนี้ก็หอยนะ เมนูหอย
เมนูหอยได้มื้อนี้
เอาหอย
หอยแครงกับตัวบักใหญ่ แซ่บๆนำกันจ้า
สุดยอด เมนูหอยเนาะ
เนื้อฉ่ำๆเลยจ้ะ
เนื้อฉ่ำ
ฉ่ำหวาน เนื้อมันจะหวานแซ่บ มาจ้ะพี่น้อง
หอยแครงคือหอยปัง
พบพ้อกันใหม่นะจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตกินก่อนจ้ะพี่น้อง หิวข้าว กำลังหิวข้าว เอาแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันหอยปัง
มื้อนี้กินอาหารทะเลสองมื้อมาแล้ว เปลี่ยนคอนเทนต์ พบพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้กินอาหารทะเลไปพลางๆก่อนจ้า